เราหา Primogem จากไหนได้บ้างหนึ่งก็คือการทำ quest นั่นเอง quest เทพเจ้า quest ประจำวัน quest โลก หลาย quest นี้มีรางวัลตอบแทนเป็น Primogem ถ้าใครดองเอาไว้ก็เคลียร์ให้เรียบร้อยแค่นี้เราก็ได้ Primogem ง่ายๆแล้ว สอง quest hangout ของตัวละคร ในแต่ละ quest hangout เนี่ยจะมี Primogem ตอบแทนเราถึง เก้าสิบ Primogem ด้วยกัน นั่นคือการที่เราเนี่ยเล่นตอนจบครบทุกแบบจะได้จาก quest hangout หกสิบ Primogem แล้วจะมีความสำเร็จให้มาอีก ยี่สิบห้า Primogem แล้วมีความสำเร็จลับอีก ห้า Primogem รวมทั้งหมดเนี่ยเป็น เก้าสิบ Primogem ต่อ หนึ่ง Hangout สาม คือการที่เรา craft เข็มทิศหาหีบของทุกเมือง แล้วตามหาหีบที่เราอาจจะพลาดไปให้ครบ เพราะหีบเนี่ยก็ให้ Primogem เราเหมือนกัน โดยเข็มทิศเนี่ยเราจะได้จากการทำ quest ชื่อเสียงของแต่ละเมือง craft ได้ที่ช่างตีเหล็ก craft แค่อย่างละอันก็พอเพราะสามารถใช้ซ้ำได้เรื่อยๆ อ่าน tutorial ของเกม เกมจะมี tutorial ให้ ซึ่งถ้าใครยังอ่านไม่ครบแนะนำเพราะหนึ่ง tutorial ให้หนึ่ง Primogem หากลไกหีบลับจากแผนที่ของ Official ในแผนที่เนี่ยจะมีหมวดปริศนากลไก ลองดูว่ากลไกไหนที่เรายังไม่ทำ มันจะนำไปสู่หีบลับที่เข็มทิศเนี่ยไม่สามารถชี้ทางได้ แนะนำให้ดูตรงแท่นเหยียบ หีบสมบัติที่ฝังอยู่ Anemo Slime ที่ลอยอยู่ ศัตรูที่กำจัดครั้งแรก อย่างเช่นจุดนี้เนี่ยที่เราต้องเก็บดอกไม้ให้หมด และจะมีศัตรูออกมาสู้เมื่อสู้ชนะเราจะได้หีบ เช็คอินรายวันใน HoYoLAB ใน หนึ่ง เดือนเราสามารถได้รับเพชรจากวิธีนี้สูงถึง หกสิบ Primogem ด้วยกัน เลื่อนขั้นบ้านกาน้ำชา ในแต่ละขั้นของบ้านกาน้ำชาเนี่ยจะให้เราถึง หกสิบ Primogem ด้วยกัน โดยการที่บ้านเราจะเลื่อนขั้นได้เนี่ยเราต้อง craft ของใหม่เท่านั้น โดยของใหม่เนี่ยจะมีสัญลักษณ์อยู่ที่มุมด้านบน เพื่อบอกว่าอันนี้เรายังไม่เคย craft เลย เมื่อเรา craft ของใหม่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย rank ของบ้านกาน้ำชาเราจะสูงขึ้นเรื่อยๆ เซตเฟอร์นิเจอร์ที่ตัวละครชอบ ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะมีเซตเฟอร์นิเจอร์ที่ชอบอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง เซตด้วยกัน แต่ละเซตเนี่ยจะให้ ยี่สิบ Primogem นั่นหมายความว่าเราสามารถได้ สี่สิบ Primogem ต่อ หนึ่ง ตัวละครที่เรามียกเว้นนักเดินทาง เคลียร์ความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นลับหรือไม่ลับแต่ละอันได้ Primogem เป็นรางวัลตอบแทน แล้วถ้าใครไหวก็มาลง Abyss ชั้น เก้าถึงสิบสอง ที่จะ reset ทุกวันหวยออก แต่ละชั้นเนี่ยจะให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ Primogem สี่ ชั้นเป็น หกร้อย Primogem แล้วก็จะมีโค้ดแจก Primogem ที่จะมีมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์ประกาศ patch ใหม่ หรือการที่หมีไป co กับเว็บต่างๆ ก็จะมีแจกเรื่อยๆเหมือนกันถ้าใครที่ยังสำรวจ map ไม่ครบก็อย่าลืมสำรวจ map ให้ครบก่อน เพราะการปลดล็อกเสา teleport การถวายของสักการะต่างๆเนี่ยให้รางวัลเป็น Primogem